ส่งน้องเฟซหนังสือ น้องเฟซอยากเรียนหนังสือสูงสูงครับ
อ๋อได้เลย เดี๋ยวไทยรัฐ จะไปหาคนมาช่วย แค่ระวัง
ไปก็ ไปจัดเก็บของ ซื้อเล็กๆน้อยๆมานะฮะ
อ่า
หลอกให้รัก หลอกให้หลง เป้าหมายเนี่ยต้องโสดก่อนละ แล้วพอพร้อมจ่าย และขี้เหงา แก๊งเนี้ยเขาจะไปดูตามพวกแอปหาคู่ต่างๆ นี่ขนาดเบลอไว้ดอกดูดิสวยไหมสวยไหม เออ ทีนี้ค่ะเขาไปหาเหยื่อตามแอปหาคู่หรือว่าตามช่อง
คุณผู้ชมบอกว่าอยากจะเห็นภาพบรรยากาศงานแบบว่ากว้างๆสูงๆ
อ่า
ได้สิ
จัดให้สิครับ
นี
ค่ะ
่
คุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศสดๆตอนนี้ฮะเช้านี้ที่อุบลราชธานีตรงนี้คือลานเทียนทุ่งศรีเมือง
โดรนบิน ครับ
เห็นไหมครับที่เหลือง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 นั่นคือขบวนเทียนครับที่มาจอดไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้วันนี้เขาจะประกวดกันเขาเริ่มกี่โมงแล้วน้ำแข็ง
ค่ะเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเริ่มพิธีเปิดตอน 8:30 ช่วงจบรายการพอดี
ครับ
แต่ว่าช่วงท้ายๆใกล้ๆจบรายการเนี่ยแน่นอนเราจะได้เห็นการเตรียมความพร้อม
ครับ ใช่
แบบจะ 100% แล้วอ่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับเดี๋ยวนะฮะถนนที่คุณผู้ชมเห็นว่าเนี่ยครับว่างๆว่างๆอยู่จะคลาคล่ำไปด้วยนะครับประชาชนตรงนี้นี่
นี่ เต็นท์ฟ้าๆขาวๆอันนี้คือเราอยู่ในเต็นท์นั้นนะคะ
เออ
ซ้ายมือคุณผู้ชมเนี่ยที่มีป้ายเนี่ยธารน้ำใจไทยรัฐเราอยู่ในเต็นท์นี้
นี่แหละครับ
แล้วเทียนเนี่ยดูไกลๆยังสวย
ค่ะ ใช่
ถ้าใครอยู่บ้านอยู่อุบลหรือจังหวัดใกล้เคียงถ้ามีโอกาสนะแวะมาหน่อยมาดูใกล้ๆว่างานเขาละเอียดขนาดไหนประณีตขนาดไหนอ่ะ
จริงดอมคือพวกเรา3คนนี่ถือว่าโชคดีมากนะที่มีโอกาสได้เห็นประเพณีที่มีมาปีนี้122
ใช่
ปี และได้เห็นด้วย2ตาของเราเองอ่ะเคยอ่านข่าวมาตลอดทุกปีใช่ไหม
เออ ใช่
คุณผู้ชมครับดอมน้ำแข็งครับนี่เห็นภาพไกลๆมุมสูงใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเบิร์ตจะพาไปดูใกล้ๆจะพาไปที่วัดพระธาตุหนองบัวครับคุณผู้ชมครับไปดูหน่อยว่าที่นั่นเนี่ยปีนี้เนี่ยเขามีความหวังไหมเขาบอกว่าจะเป็นประเภทแกะสลักใหญ่เขาหวังว่าอยากจะ
ค่ะ
อ๋อ
ได้แชมป์นะครับคนที่พาผมไปคุณผู้ชมครับท่านนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีท่านกรุณาบอกเบอร์หน่อยฟึบอะไรนะตัวอะไรตัวอะไร
โอ้เร็วมาก
งูเหรอพี่เบิร์ต
เต่าเหรอหรืออะไร
ไม่รู้
รองเท้าหรืออะไรเนี่ย
แต่ดูแล้วหักหลบแล้วไปจบพงหญ้าตรงนั้นอะ
ตา โอ้โหคุณผู้ชมเอาไม่อยู่เขาตัดสินใจหักหลบซะด้วย
อ๋อ
อะไร
แมว
ชัวร์หรือเปล่า
หรือหมาไม่รู้สิ่งมีชีวิตอ่ะเห็นสี่ขาอยู่อ่ะ
เอาเหรอ นี่คนใช้ TikTok เขาเอามาโพสต์ไว้บอกเป็นอุทาหรณ์แล้วนะอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาระมัดระวังนะครับไม่รู้ข้างหน้าจะเจอกับอะไรเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับความเห็นแบ่งเป็นสองมุมมุมหนึ่งบอกว่าถ้าเจอหมาแมวเนี่ยอันนี้อย่าโกรธเบิร์นะอันนี้คือเขาคุยกัน
ค่ะ
ครับ
เขาบอกถ้าเจอหมาแมวตัดหน้าก็ชนเลยนะอย่าไปเบรกอย่าไปหักหลบเขาบอกว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด
เออ
อย่างเมื่อกี้เขาตัดสินใจหักหลบใช่ปะล่ะแล้วก็ไปจบอยู่ข้างทาง
ครับ ใช่แต่นี่ไงอีกหัวก็นี่ไงพอหักหลบไง พอหักหลบแล้วมันเป็นอย่างนี้ไง คุณผู้ชมก็ดูสถานการณ์นะครับคุณผู้ชมครับขอให้ทุกท่านขับขี่ปลอดภัยครับฝนตกถนนลื่นครับ
ครับ ช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามืออาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรด้วยนะครับ
ครับ
พูดถึงกระแสรถพลังงานไฟฟ้าหรือว่า EV ตอนนี้มาแรง
กำลังมา
ใช
กำลังมาแล้วก็มีหลายค่ายออกหลายรุ่นมาแล้วเหมือนจะแข่งกันถูก
่ จริง
แข่งกันแจกออปชั่นคุณผู้ชมฮะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็ถือว่ารถไฟฟ้าจับต้องได้ง่ายละหาซื้อได้ง่ายเมื่อเทียบกับในอดีต คนก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเราจะเปลี่ยนจากรถสันดาปมาเป็นรถพลังงานไฟฟ้าเนี่ย
ค่ะ
เราต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง แล้วจะเลือกของค่ายไหนรุ่นไหนดี มาหาคำตอบจากสกู๊ปชิ้นนี้ครับ
รองเท้าแบบนี้
เพราะว่าพี่ว่า10 ครึ่งลองได้ กับดารา
คุณผู้ชมครับวันนี้ FC จากศรีสะเกษวันนี้ก็ได้มาให้กำลังใจกับผู้ประกาศข่าว 3 ท่านนะครับสำหรับคุณน้ำแข็งนะครับ
ค่ะ
คนกลางนะครับคนน้ำแข็งอาริยานะครับแล้วก็พี่ดอมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พี่เบิร์ตณัฐพงษ์มูฮัมหมัดนะครับ
ครับ
ติดตามแต่ข่าวเย็นตั้งแต่ทีแรกกับคู่อ่านข่าวกับคุณวราพร ได้ดูทุกเย็นอยู่ละ ดูคู่กับชิงร้อย <laughs> แล้วก็ที่สำคัญคือพ่อผมดูข่าวเช้าทุกวันเลย
โอ้โห
ขอบคุณมากครับฝากความคิดถึงถึงคุณพ่อด้วยฮะ
คุณพ่อสุดยอดมากค่ะ
เพราะผมก็เป็นคนที่ศรีสะเกษผมก็มาจากศรีสะเกษนั่งรถไฟจากศรีสะเกษตอนตี 5
ต้มเดือดหน้าเลยเหรอ
นั่งรถจากศรีสะเกษมาตี 5มาถึงอุบลเช้าแล้วผมนั่งสองแถวมาเดินมานี่อีกที
ได้ได้
ทำไมถึงชอบพี่เบิร์ดพี่ดอมน้ำแข็งคะ
อ่านข่าวสนุกแล้วก็ได้มีสาระ
แต่ว่าเราลง
แล้วก็ที่สำคัญคือ ได้อารมณ์ในการเขาเรียกว่าวิเคราะห์การข่าวด้วยพอดีส่วนตัวผมเป็นแชมป์อ่านข่าวตอนสมัยผมเรียนด้วยครับ
แล้ว
อ๋อแชมป์อ่านข่าวด้วย
แชมป์อ่านข่าวรุ่นเยาว์สมัยกิจกรรมงานศิลปหัตถกรรม ระดับมัธยมด้วยครับประถมมัธยมครับ ของเด็กออทิสติก มาจากศรีสะเกษได้เหรียญทอง3สมัยครับเหรียญทอง3สมัยระดับประเทศเลย
ได้ค่ะ
แล้วก็ได้มาดูให้กำลังใจทุกคนแล้วก็มาดูการวิเคราะห์ว่าอาจจะได้ข่าวแต่ละข่าว แล้วก็ผู้ประกาศแต่ละคนว่าจะทำหน้าที่นี้ดีแค่ไหน
ไป
ขอบคุณ
มาศึกษาด้วยมาศึกษาด้วย
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs>
พรุ่งนี้กลับแล้ว ตั้งใจมาดูเลยนะ สวยยังไงครับคุณแม่ครับนี่ ฝนตกหนักไม่กลัวไม่สบาย ร่มขอได้ไหม
เก่าเหมือนกัน
หยอกเล่นหยอกเล่นขอบคุณมากนะครับขอให้พรุ่งนี้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ
อย่า
นะครับ
ก็รู้ว่าวันนี้ไงวันนี้คือวันที่สองไม่ใช่เหรอก็จะ
ไม่ประชุมแล้ว นี่ครับตกลงไม่มีนะวันนี้ไม่มีการหารือของ8พรรคร่วมรัฐบาลนะครับหลังจาก 21 กรกฎาคมที่ผ่านมาเพื่อไทยก็บอกว่ารับฉันทามติจากองค์ประชุม8พรรคนะมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแทนก้าวไกลแล้วใช่ไหมอันนี้เรารู้กันอยู่แล้ว
ค่ะ
คือเพื่อไทยก็ไปเชิญ5พรรคอันนี้เท้าความให้ดูนิดนึงนะครับว่า ลำดับขั้นตอนของการที่เพื่อไทยมันรับเป็นเจ้าภาพแล้วเนี่ยไปคุยกับใครมาบ้างภูมิใจไทยชาติพัฒนากล้ารวมไทยสร้างชาติชาติไทยพัฒนาพลังประชารัฐจะหาทางออกร่วมกันนะครับกับ8พรรคนะฮะที่ร่วมกันตั้งแต่แรก คือเรื่องที่ไปคุยมาเนี่ยก็ได้รายงานให้ที่ประชุมว่าไงโต
เดี๋ยวไปเฟือกก่อน
ครับครับ
คือสวกิติศักดิ์เนี่ยนักข่าวของเราก็มีการวิดีโอคอลคุยนะคะสวกิติศักดิ์บอกว่าขอสวมบทเป็นหมอเดาจากประสบการณ์ทำงานที่ทำงานด้านการเมืองมาเนี่ยนะถ้านายกมาจากเพื่อไทยเนี่ยแล้วจะมีอะไรการันตีว่าจะมีก้าวไกลมาร่วมด้วยอ่ะ
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อไทยเสนอชื่อคุณเศรษฐาก้าวไกลเองเขาก็ยังไม่ชัดไหมอ่ะว่าสละ หรือว่าสลัดจากเพื่อไทยแล้วถ้าเกิดถามผมว่าเพื่อไทยไม่ได้มีทางเลือกอื่นนะ จึงต้องส่งไม้ต่อให้กับพรรคอันดับ3อันดับ3จำได้ไหม71เสียงภูมิใจไทยซึ่งอันเนี้ยจะวินวินทั้งฝั่งเพื่อไทยแล้วก็ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย
เดี๋ยวใครวิน
หรอ
ใครวิน
หรอ
ไทยวิน
ใครวินฮะ
คือเขาบอกว่า
ครับ
ก้าวไกลเนี่ยจะอ้าง MOU หรือว่าจะตำหนิเพื่อไทยไม่ได้แล้วนะแล้วสวจเด็จก็พูดถึงเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติในเรื่องซื่อสัตย์น่ะ
ครับ
เชื่อว่าคุณเศรษฐาเนี่ยจะไม่ผ่านการโหวตหรอก แต่ถ้าเกิดผ่านจริงๆสะบักสะบอมกระบอกคง บอกเหมือนกันนะคะก็เลยขอเป็นโหรละกันขอเป็นโหรทำนายงั้นก็ฟังสวกิติศักดิ์ดูเลยค่ะ
ครับ
ส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ยแน่ๆได้เป็นรัฐบาลอยู่แล้วนะ ภูมิใจไทย บอกว่าถ้า เพื่อไทยส่งไม้ไปที่พรรคภูมิใจไทยจริงๆผมจึงอาศัยเป็นหมอเดาบอกว่าช้อยของนายกรัฐมนตรีจะเหลือเพียงสองท่านก็คือท่านอนุทินแล้วก็ ลุงป้อมครับม็อบมีแน่นอนนะครับแต่ส่วนสวกิติศักดิ์เนี่ยบอกว่าให้มันเกิดความขัดแย้งเกิดม็อบที่ซอฟที่สุดนะฮะ ก็คือถ้าหากว่าเพื่อไทยส่งไม้ให้ภูมิใจไทยจริงๆเนี่ยแม้ม็อบจะเกิดเนี่ยก็เอา
โอ้โห
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โหนกิติศักดิ์บอกว่านายกจะเป็นนายกอนุทินไม่ก็
เออ
สวัสดีค่ะ
นายกประวิตร
ไปถึงนู่นเลย
สวัสดี
เอางี้คุณผู้ชมอยากรู้ต่อใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บเดียวเคารพธงชาติก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อ
ในวันเข้าพรรษา นะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะปีนี้นะคะมาทำบุญใหญ่นะคะบุญเข้าพรรษาที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ มาทำบุญแล้วนะคะมาชมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีของเราด้วยนะคะปีนี้นะคะครบรอบ122 ปีนะคะไทยราชปล่อยธรรมงามล้ำเทียนพรรษาค่ะ เวลาประมาณ 8 โมงนะคะก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ
นี่น้ำแข็งคุณผู้ชมด้วยเข้ามาใกล้ๆทีวีเปิดโทรศัพท์
เราก็มา
เออ
อาจารย์หน่อย
บรรยากาศ
เดี๋ยว
จาก
วันนี้คนข้าวเปิดเช้า
เหรอ
มาเช้าเยอะ
โหนอะโหนสวกิติศักดิ์ก็บอกผมขอทำหน้าที่โหนและผมขอ
ครับ
เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้นะคะ
ปั่นออกมาแบบนี้
ก็เป็นเสียงจากกองอำนวยการร่วม
ก็นี่แหละคือประชาธิปไตย
เทศบาลนครอุบลราชธานี
ค่ะ
แบบไทยที่เป็นผ่านตัวแทน
ของเราค่ะซึ่งได้ร่วมกับ
เราใช้เสียงวันเลือกตั้งไปแล้ว
คณะเลยค่ะ นะคะ
ครับ
จบไปแล้วเราเลือกผู้แทนเข้าไปในสภาไง
ในการกีฬากันที่มาทุกวงนะคะคณะฝ่ายเกษตรการท่องเที่ยวและกับ
แต่ในสภาไม่ได้มีแค่สภาล่างนะสิ มีสภาบนด้วย
น้องจากฝ่าย
ครับ
คุณผู้ชมก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับสวกิติศักดิ์เขานะ
เกษตรการท่องเที่ยวนะคะแซ
ฮะ
คือเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ก้าวก่ายนะไม่ได้ก้าวก่ายหรือว่าตั้งแง่อะไรแต่เขาวิพากษ์วิจารณ์ในฐานะประชาชน
น้อง กีฬานะคะสมาธิค่ะท่าน
ก็ถ้าพรรคการเมืองไปรวมไม่ได้เสียเงิน
ประธาน สภา